สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ได้เครื่องเรียน ทางคุณครูทางโรงเรียนเพิ่น มอบให้เล็กน้อยเนาะพี่น้อง มาดูกันว่าพ่อยังไม่ได้ดูเลย ว่าได้อะไรมาบ้าง คุณครูเพิ่นก็บอกว่า เอาไปให้น้องมัน
แก้ม แก้ม
ให้พ่อสอนน้องอยู่ที่บ้านด้วยไหนลูก
แก้ม แก้ม
แก้ม
นี่
แก้มตา ตา มาเบิ่งกันพี่น้องคุณครูให้ยังมา
นี่ปาก
ปาก คิ้ว <laughs> มาสนใจนี่สนใจนี่
เงียบ
นี่เทออกมาเลย รวมมูลค่านี่ 2,000 บาทเลยพี่น้อง เป็น
หนีเอา
ให้เป็น
หนีเอา
เล็กน้อยมาเรียนรู้อยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีโอ้
นี
มีดินสอแท่งใหญ่2 อัน หมดแล้วพี่น้อง
สปอร์ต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 
นี่เห็นหรือยังเห็นหรือยังนี่ นี่คุณครูให้มาเห็นไหมก็เอ้ยก็ไก่เห็นไหม ให้เล่นยังไงยังไม่รู้เพราะยังไม่ได้แกะ ฝึกอ่านน่าจะเป็นเกี่ยวกับฝึกอ่านนะพี่น้องแล้วก็มีดินสอสองแท่งใหญ่
ยาย
อันนี้ก็เป็น
ไก่ก็ไปไปไปไก่
สระอะ
ก็ไปไปไป
มูลค่าหมดนี่ 2,000 บาทเลยพี่น้อง
มันมีหลายกว่าหันอยู่ในโรงเรียนด้วย ส่วนอยู่โรงเรียนต่างหาก มูลค่าเพียงที่พอ2,000มาซ้ำนะคะ
บอกไก่เห็นเขียนเพิ่นเขียนไว้ในนี่ว่ามูลค่า 2,000 บาท อยู่ในอันถุงมันนะ เดี๋ยวคอยเบิ่งกันพี่น้อง แล้วก็มีสมุดอันนี้มา ทักษะภาษาไทยพี่น้องครับ พัฒนาทักษะภาษาไทยโดยใช้รูปภาพ หนังสือพัฒนาทักษะภาษาไทยโดยใช้รูปภาพพี่น้อง แล้วก็เป็นตัวต่ออันนี้ ไอ้เล็กน้อยเรียนฝึกสมาธิแล้วพี่น้อง เรียนแล้วก็อันนี้ที่เด็ดนี่ที่เด็ดนี่ ชุดฝึก การ ร้อยลูกปัดพี่น้องนะ เป็นแนวร้อยลูกปัดโอ้ คักเดี๋ยวมานะ ลูก ขอบคุณค่านะขอบคุณค่านะ ขอบคุณค่า ขอบคุณเลยขอบคุณค่ะแล้ว แกะเลยนะปึ๊บนี่ แกะเลย เอ๊ะ
เค้ก
ปึ๊บ
เค้ก
วับใช่ไหมโอ้เป็นไม้มันก็ดีแต่ว่าตอนนั้นร้อยยังไงพ่อก็เล่นไม่เป็น
เค้ก เค้ก
เราต้องดูในนี้
นี่เป็นไร
ร้อยเล่นยังไงอ่ะ
ครับ เออจะเชื่อ
ต่อลูกต่อ ร้อยลูกปัด เนี่ยนี่เพื่อนเขาทำใช่ไหมเนี่ย ทำแบบนี้เห็นไหม
หัวใจ
หัวใจ
ดาว
นะหัวใจ อันนี้หัวใจอันนี้ สัญลักษณ์รูปอาหาร สัญลักษณ์การแต่งกาย ปาก ทำกินแกงการสื่อสารนี่ปาก ปากฟันตา มันบอก น้องนาก็เปิดดู อันนี้ลูก อะไร
ช้าง
เก่งมากอันนี้ล่ะ ปลาวาฬ
ตะวัน
อันนี้ล่ะ
หมี
หมี
หัวกัน
ยุง
ยุน
<laughs> ยุง
นี่
อันนี้นก
นก
อันนี้ล่ะ
แมว
โอเค อันนี้
นี่
กา
กา เอ้ยกอไก่
เก่งมากเอ้ยกอไก่พี่น้องอันนี้เป็นกอไก่ไหม เอ้ยกอไก่กอไก่แล้วก็กอกาด้วย
นี่
อันนี้คือนี่เขาจับตรงนี้คืออะไร อันนี้เลี่ยนมาหัวตาจมูกอย่างเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือ นี่เขาจับคือ ตรงนี้คือหัว หัวนี่เห็นไหมน้องก็จับหัวเห็นไหมลูก หัว
แกะกอไก่ค่ะอ่าน
หัว อันนี้คอ นี่คอชี้คอ อันนี้ตาฮะ
กอไก่อ่าน
แกะเนี่ยมันต้องเอามีดมาแกะ
ไม่เห็นกอไก่เล็ก
น้ำไก่เล็กอยู่ไหนมาให้พ่อหน่อย
เนี่ย
อันนี้ร้อยลูกปัดไม่รู้จะเป็นรูปยังไงยังไม่รู้เลยยังไม่พาลอยพี่น้องครับ
เป็นแบบนี้โอเคโอเค เป็นซื้อ
บ้าน
พี่น้อง ซื้อสัตว์อากาศข้างนี้เป็นกอเล็กกอไก่ นี่แหละ นี่คืออะไร
กอไก่
กอไก่ อันนี้คืออะไร
นี่
อันนี้คืออะไรบอกก่อน
ขอไข่
ขอไข่เก่งมาก อันนี้ลูก ขอขวดของเรา
ทักขุดเรา
ขอขวดของเรา อันนี้
ทักควายนอกเนอ
ขอควายเข้านาพี่น้องอาจจะพูดไม่ชัด อันนี้ ขอคนขึงขัง
ทักคึกคิดขัน
ขอคนขึงขัง
คอละคัง
คอละคัง
ละหาน
คอละคังข้างฝา
มามู
งองูใจกล้า <laughs> กลัว
โจจัดจ้าดี
เก่งมาก
อืม
เก่งมาก
ชาชิตีนัน
ชอฉิงตีดัง อะไรมาก่อน
นี่
นี่คือ
นี่
ชอช้างวิ่งหนี
ชาชาในหมี
ชอช้างวิ่งหนีชอเชอคู่กัน
ชาชีจุดกัน
ชอเชอคู่กัน
ซอโซ่อะไรอยู่ไหน
ยอหญิงโสภา
ยอติมีห้า
ซอโซ่อยู่ไหนก็ไม่เห็น
ซอช้างวิ่งหนีชอโซ่ล่ามที
โอ้มันติดกันเลยพี่น้องซอโซ่ล่ามที
ชาชาลานี
มันติดกันพี่น้อง
อืม
เจ้าผู้หญิงโสภา
ยอในนีชาชา
ให้เขาพูดก่อน
ดอกชฎาสวมพันธ์
ชาดาดาตุนัน
เขาก็จำไว้ต่อประตักหุนหัน
ตาตะตักตุนหัน
<laughs> ถอนฐานเข้ามารอง
ขันหักแน่นอน
ทำไมถึงพูดชัดอยู่เลยพี่น้องมันย่ำไทยกี่ก็
พูดพ่อก็พูดช้าๆดิ
ถอนฐานเข้ามารอง
โอหาฮานานา
ทอ
ทอ ถอนฐาน
แมว
มีแมวมีแมวด้วย ทอนางมนโทหน้าขาว
นางมันคือหน้าขาว
ทอนางมนโทหน้าขาว
อือฮะ
เนี่ยลูก
ทอผู้เฒ่า
ในห้อง
เดินย่อง
เดี๋ยวย่อง
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง อันนี้ล่ะ นอ
นอ
เนน
เน่น
ไม่มอง
ไม่นอ
ไม่มองนอเนนไม่มอง
ตอแดดเตในนึน
ดอเด็กตั้งนิมนต์ ยัด
พ่ออะไรกัน ตอ
ต่อเต่าหลังตุง
ตัวเต่าว่าตุน
ถอถุงแบกขน
หอแต่เตหึง
ทอถุง
ถอถุงแบกขน
หาคนแปดตุน
แต่ได้ตดมาพี่น้องนะคนมันยังว่าชัด
พ่อต้องพูดช้าๆพูดทีละค
ทอทหารอดทน
นกทหารตกทน
ำนั่นเขาก็พูดได้ ไอก็ไอจะไอยังเนาะ
ทอทหารอดทน
เอาทหารมาคุณ
อืม
ทอทงคดติยม
พอ
ทอทงคนนิยม
พูดชัด
ทอทงคนนิยม
เธอคนนี้นิยม
ๆอืม
ว่าอย่าโทษอะไรใช่ไหมครับ
อืม นะ
นอหนูกวักไกว
นอนน้องกุไก่
นี่กันนะนอหนู
นอหนูกวักไกว
ข้าวไก่
อืม
บอใบไม้ทับถม
ตกมือไม้ครับผม
บอใบไม้ทับถม
บอ ให้เขาพูดเอง อันนี้อะไรลูก ปออะไร
ตัวลาย
ปอปลา
ตัวปลา
ตากลม
ปลาต้น
อืม
ผอพึ่งทำรัง
เธอขึ้นตะลัน
ผอพึ่งทำรัง
เธอขึ้นตะลัน
<laughs> เอ้ยตอน ฝอฝาทนทาน ฝอฝาทนทาน
โอฟ้าทนทัน
อืม
พอพานสะอาดจัง
เธอขาดจะอัน
โอแมน
อืมว่าไปทุกทีละพอมึง พอพานวางตั้ง
พอพานวางตั้ง <laughs> ลืมข้าวว่าตอนนี้เราพอพานวางตั้ง ลืมข้าวพอพานวางตั้งลูก
ปริญญาแตก
เขาขาดแต่ตั้ง
เอาคนเราลืมมันเหลียวเห็นตัวนี้มันก็เลยลืมเมื่อกี้นี่
นี่
ฟอฟันสะอาดจัง
โซสะอาด
ฟอฟันสะอาดจัง
ว่าสะอาด
สะอาด
เก่งมาก
เก่งมากอันมันติดกันแล้วก็จะลืมไปเนาะ พอสำเภากลางใบ
ฉันข้างตกใจ
พอสำเภากลางใบ
พอ
อันนี้ล่ะ
ยอยักษ์
ไม่ใช่ยอยักษ์
มอม้า
มอม้าคึกคัก
มอม้าคึกคัก ยอยักษ์
เอซี่
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ <laughs> รอเรือพายไป
อะไรกับ
หันลิ้นด้วยรอเรือพายไป
เรือตกไป
หันลิ้นด้วย
มานา
รอเรือพายไป
มานามานา
คนว่าอันนี้คือมานาพี่น้องคนนี้คนไทย พุทโธอันนี้เลย
อะไรน่ะเขาเรียกอะไร
<laughs> รอลิงไตลาว
นอเรติดา
น้องมนาไตลาว <laughs> รอลิงไตลาว
มังกี
อันนี้คือ
นี่
วอ
โม
แหวน
แหวน
ลงยา
นกยา
<laughs> พี่น้องเอาหัดไปลูกเลย สอสาราเงียบเหงา
สอ สอสบาเรียบแล้ว
เก่งมากลูกเก่งมาก
พูดชัดอยู่
สอบฤษีหนวดยาว
ชอบเสร็จนี่นะ
สอบฤษีหนวดยาว อันนี้ล่ะลูก พูด
สอเสือ
สอเสือ ดาวกระโดด <laughs> ไม่ใช่
ยัง
อันนี้เขาเรียกหอหีบใส่ผ้า
ชอบเสร็จเจ๋งมาก
รอจุฬาภาพยอง
โชไฟลาที่หน่อยย้อน
เอาอันนี้เป็นอะไรอ๋ออยู่ทางนี้ <laughs> ออ่างเนืองนอง
แมวแมว
มีแมวแมวอยู่ตรงนั้นออ่างเนืองนอง
เอาอ่านนะ
ฮอนกฮูกตาตือ
หาเนื้อตาเปิด
<laughs> ฮอนกฮูกตาตือ
มันต้องเห็น
เอาเอาให้เขามีความบันเทิงนำเนาะโอเคพี่น้อง
มันน่ารำคาญ เออ
<laughs> ไปกันเลี้ยใจ
ลูกซัดได้บัตรลูกใช้บัตร
นะ
ลูกซัดลูกซัดลูกซัด
เอาบอกให้พี่น้องหัวน้ำความหมายอันนี้นะ ดูให้หน่อยไม่รู้เดินหรือเปล่ากล้องนะ
ถ้าแม่สอนไม่เป็นแบบนี้มนาพูดชัดกว่านี้ อันนี้ทำให้ดูนี่คือว่าดูตอนเล็ก
เอาครับพยายามไว้เขาเครียด กันไว้เรียนนั่งกันเครียดกันที่ไม่อยากเรียน
เก็บดีๆเด้อ เป็นสระอะสระอา
โอ้ อันนี้ สระอันนี้ต้องเดี๋ยว ค่อยซับสนค่อยสอนทีละสเต็ป เอามาเล่นอันนี้ก่อน ขอบคุณเด้อครับทางโรงเรียน อันนี้ครับพี่น้อง